สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ The Living Snapshot พามาดูโครงการบ้านที่อยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ โครงการนี้สามารถเข้าออกได้จากหลากหลายเส้นทางเลย วันนี้ผมเดินทางเข้ามาทางฝั่งซอยราชพัฒนาบนถนนรามคำแหง หรือว่าซอยมิสทีนนั่นเองครับ นอกจากนั้นโครงการก็ยังสามารถเข้าออกทางซอยเคหะร่มเกล้าได้ครับ ไม่ว่าจะมาจากทางฝั่งถนนร่มเกล้าหรือถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ครับ อีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยก็คือทางถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกครับ โครงการที่ผมพามาดูกันวันนี้ก็คือ The Plant รามคำแหงวงแหวนจากพฤกษา Real Estate ครับ ก่อนจะเข้าไปด้านในเนี่ยด้านหน้าก็จะมีป้อมรปภขนาดใหญ่เลยนะครับ มีกล้อง CCTV วงจรปิด แล้วก็มีรปภรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะ เดี๋ยวตามผมเข้าไปดูด้านในกันครับ ที่ตั้งของโครงการนะครับอยู่ในซอยเคหะร่มเกล้า 78 แยก 1 นะ ตรงนี้เนี่ยเป็นบริเวณท้ายซอยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ใช่เขตที่เป็นชุมชนที่มีคนสัญจรผ่านเยอะนะ ก็ทำให้ภายในโครงการเงียบสงบครับ พอเราผ่านจากพื้นที่ด้านหน้าเข้ามาเนี่ยก็จะถึงบริเวณแรกเป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สวนสาธารณะสีเขียวนะ มีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีทางเดินเล่นทางวิ่งออกกำลังกายรอบๆนะครับ มีมุมสำหรับนั่งเล่นพักผ่อนด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ครับ โครงการ The Plant รามคำแหงวงแหวนนะครับเป็นโครงการบ้านแนวคิดใหม่ที่มีทั้งทาวน์โฮมและก็บ้านแฝดครับพัฒนาบนที่ดินประมาณ 29 ไร่เศษ มีบ้านทั้งหมด 197 ยูนิตครับพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 138 ไปจนถึง 152 ตารางเมตร บนขนาดแปลงที่ดินเริ่มต้น 29 ตารางวา รายละเอียดเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับ คลับเฮาส์ที่นี่บรรยากาศน่าใช้งานนะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่เลย แล้วก็มีแนวของต้นไม้ล้อมรอบนะ เวลาสมมุติว่าเราว่ายน้ำออกกำลังกาย ก็จะพรางสายตาจากคนภายนอกเพื่อความเป็นส่วนตัวครับ มีแยกพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้ด้วย แล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นที่ในส่วนของ co-working space ครับ คุณพ่อคุณแม่เวลาลูกๆเล่นน้ำก็มานั่งพักรอตรงนี้ได้ หรือว่ามานั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ครับ ชั้น 2 จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนส ซึ่งเวลาเราวิ่งออกกำลังกายหรือปั่นจักรยานเนี่ยก็สามารถชมวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนไปพร้อมกันได้เลยครับ แบบบ้านหลังแรกที่พามาดูกันนะครับชื่อแบบว่า Fervour ครับ Fervour เนี่ยเป็นทาวน์โฮมไซส์ใหญ่ของโครงการนะเป็นทาวน์โฮมแนวคิดใหม่ที่ให้พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านกว้างนะอยู่บนที่ดินแปลงใหญ่ครับตรงนี้เนี่ยหน้ากว้างถึง 7.7 เมตรนะฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 152 ตารางเมตร อยู่บนแปลงที่ดินขนาดใหญ่เลยครับเริ่มต้น 29 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 4.39 ล้านบาท ด้านหน้านอกจากจอดรถได้ 2 คัน แล้วก็ยังมีพื้นที่มุมด้านข้างนะครับ สามารถจัดเป็นสวนเล็ก ๆ ได้ด้วย พาเข้ามาด้านในนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านเปล่าที่โครงการส่งมอบ จะเห็นว่า space ภายในนั้นโล่งแล้วก็กว้างมากนะครับ ไม่ได้อึดอัดเหมือนการอยู่ทาวน์โฮมทั่วไปนะ ถ้าเป็นทาวน์โฮมทั่วไปเนี่ยแปลนมันจะเป็นแนวลึกใช่ไหมครับ แต่ว่า space ชั้นล่างตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ตัว L ขนาดใหญ่เลย ภายในเนี่ยโครงการเขาจะติดวอลเปเปอร์ให้ด้วยครับ แต่ว่าอย่างบ้านตัวอย่างที่พามาดูเป็นบ้านเปล่าเนี่ยเขาก็ทาสีรองพื้นไว้ก่อนนะ แล้วก็ลูกบ้านเนี่ยถ้าสมมุติว่าซื้อก็สามารถมาเลือกสีวอลเปเปอร์เลือกลายได้ตามใจชอบเลยครับ การจัดสรร space ภายในเนี่ยเขาสามารถแบ่งพื้นที่ได้อย่างเป็นสัดส่วนนะครับ ทั้งส่วน living area ด้านหน้าบ้านนะ สามารถนั่งดูทีวีตรงนี้แล้วก็มองเห็นวิวสวนด้านหน้าไปด้วย และอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่ส่วนรับประทานอาหารนะครับ แล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำหรับทำครัวครับ เตรียมท่อน้ำดีเอาไว้ให้ด้วย ตรงนี้เราสามารถกั้นประตูเพิ่มได้นะครับ กลายเป็นครัวปิดในบ้านไม่ต้องไปต่อเติมพื้นที่ด้านหลังด้วย ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเขาจะวางตำแหน่งหลบมุมสายตาเป็นสัดส่วนนะครับ มีพื้นที่สำหรับอาบน้ำด้วย แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของใต้บันได อีกทั้งฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องนอนชั้นล่างสำหรับผู้สูงอายุครับ ถ้าสมมุติว่าบ้านไหนไม่มีผู้สูงอายุก็ดัดแปลงเป็นห้องทำงานฟังก์ชันอื่นๆ ได้ตามความชอบใจเลยครับ สำหรับในส่วนชั้น2นะบริเวณโถงบันไดเนี่ยจะมีมุมเล็กๆ ที่สามารถทำเป็นมุมวางหิ้งพระได้ครับ แล้วก็ห้อง Master Bedroom เนี่ยจะอยู่ด้านหน้าบ้านเป็น Master Bedroom ขนาดใหญ่มากครับ เราสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ขนาดใหญ่ จัดฟังก์ชันหลวมๆได้สบายๆครับ มีระยะปลายเตียงเยอะนะ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ด้านหน้าห้องน้ำเลยครับ มีห้องน้ำในตัวที่สามารถใช้สอยได้สะดวกสบาย เปิดระบายอากาศออกไปด้านนอกได้ด้วย ด้านหลังเนี่ยเขาจะมีห้องนอนเด็กอีก 2 ห้องนะครับที่แชร์ห้องน้ำร่วมกันตรงกลาง วัสดุของบ้านเนี่ยชั้นล่างจะเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต ชั้นบนจะเป็นกระเบื้องยาง SPC ครับ ได้กระจกเขียวตัดแสงแล้วก็บานกรอบอลูมิเนียม แบบบ้านหลังต่อมาที่พามาดูกันชื่อว่า Freedom ครับ มีฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 138 ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้น 29 ตารางวา ในราคาเริ่มต้น 3.99 ล้านบาทครับ จุดเด่นของแบบบ้านนี้คือมีพื้นที่สีเขียวสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ หรือว่าจัดสวนด้านข้างทุกหลังเลย แล้วก็อยากให้ดูครับว่าด้านข้างเนี่ยผนังบ้านจะมีส่วนที่ติดกับทาวน์โฮมหลังข้างๆน้อยมาก จนเราไม่รู้สึกว่าอยู่ทาวน์โฮมเลยครับ สำหรับใครที่มีงบประมาณมากขึ้น แล้วก็อยากได้บ้านบนที่ดินขนาดใหญ่ โครงการเขาก็มีแบบบ้านแฝดที่ชื่อว่า Space Extra ครับ ฟังก์ชันเนี่ยจะมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 152 ตารางเมตร ขนาดที่ดินเริ่มต้น 54 ตารางวา ซึ่งแบบบ้านแฝดในโครงการเนี่ยเขาอยู่บนที่ดินแปลงใหญ่ครับ เรียกว่าไซส์เริ่มต้นเนี่ยก็เป็นที่ดินขนาดของบ้านเดี่ยวโครงการทั่วไปแล้ว ใครชอบปลูกต้นไม้หรือว่าอยากได้ที่ดินไว้ต่อเติมฟังก์ชันอื่นๆในอนาคตเนี่ยก็เป็นแบบบ้านที่ตอบโจทย์ครับ ซึ่งราคาเริ่มต้นของแบบบ้าน Space Extra เนี่ยอยู่ที่ 7.15 ล้านบาทครับ แล้วก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในโซนถนนเมนด้านหน้าโครงการด้วยครับ ในโซนที่โครงการตั้งอยู่เนี่ยมีความเป็นชุมชนสูงนะครับ มีความคึกคัก แล้วก็มีร้านค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ยกระจายตัวอยู่โดยรอบเลยสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ นอกจากร้านค้าในชุมชนแล้วเนี่ยก็จะเกาะอยู่ตามแนวถนนเส้นรามคำแหงเป็นหลักนะครับ ทั้งในส่วนของรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับ แล้วก็บนแนวถนนรามคำแหงเองเนี่ยจะมี community mall ขนาดใหญ่ใกล้โครงการ 2 แห่งก็คือเดอะพาเซโอมอลล์แล้วก็สัมมากรเพลสรามคำแหงครับ ส่วนโรงพยาบาลใกล้โครงการที่สุดเนี่ยจะอยู่บริเวณใกล้ปากซอยมิสทีนครับก็คือโรงพยาบาลรามคำแหง 2 นั่นเอง น่าจะได้รายละเอียดกันไปครบถ้วนนะครับ ใครที่มองหาบ้านในแนวรถไฟฟ้าสายสีส้มไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมหรือว่าบ้านแฝดบนที่ดินแปลงใหญ่เนี่ยลองเข้ามาชมโครงการ The Plant รามคำแหงวงแหวนได้ทุกวันครับ ก่อนจากกันก็ใครอยากให้รายการของเราพาไปชมบ้านทาวน์โฮมหรือว่าคอนโดที่ไหน มีไอเดียเสนอแนะกันไว้ครับ มีโอกาสจะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกัน วันนี้ออมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ